สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วินาทีชวนอึ้งลิซ่าเหงื่อท่วมทำแบบนี้กลางแดดสร้างปรากฏการณ์อีกแล้วสำหรับศิลปินเกาหลีเชื้อสายไทยอย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาลที่เพิ่งจะขึ้นแสดงโชว์คอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore จบไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาณสนามราชมังคลากีฬาสถานล่าสุด สามสิบ พฤษภาคม หกสิบหก ผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น Blink เมลิซ่าได้อัปโหลดรูปภาพลงในแอปพลิเคชัน TikTok พร้อมระบุแคปชั่นในรูปไว้ว่าชีวิตติ่ง complete ตลิดน่ารักมากทุกคนดีมากๆไม่มีคนรุมมองดูห่างๆให้ space ตลิดทุกคนเลยทั้งนี้ภาพที่เจ้าของบัญชี TikTok โพสต์เอาไว้นั้นปรากฏว่าเป็นภาพของสาวลิซ่าที่มาเดินซื้อดอกไม้กับคุณแม่และช่วยคุณแม่ถือข้าวของเต็มไม้เต็มมือโดยสาวลิซ่าแต่งกายโดยลุคสุดชิลสวมใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนส์รองเท้าแตะแบบคีบแถมด้วยถักเปียสองข้างน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆและหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแซวมากมายไม่ว่าลิซ่าจะดังขนาดไหนก็ต้องช่วยคุณแม่ถือของอาทิเช่นตอนเป็น BLACKPINK ก็คือเจ้าหญิงให้ manager ถือของให้พอเปิดโหมดลลิสาลูกแม่จิตทิพย์ก็คือต้องมาช่วยแม่จ่ายตลาดอยู่ดีเหนือซุปตาคือแม่ของซุปตาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ